จะทำยังไงเมื่อมันเป็นไปแล้ว แอบขโมยเขากินเมืองแมว สิ้นมีแววลายาแต่บ้านข้างหือ ดึกดื่นฉันนอนซบเซา ตอนนี้เขาก็กอดเมียกอดลูก รู้ดีว่าไม่ถูกแต่ความแบบ นั้นมันยังทำ ตอนแรกก็ว่าผู้จัดการหมอลำ บัดนี้เอามือแซงได้บัด มาพอยละดีใจน้ำแน่มาพอยละดีใจน้ำแน่ได้มาแบบพอได้ทำได้เอิญอย่ามานาในนี้น้องผู้ดียังอยู่บ้านกายผู้มีสิไลลำ
สวัสดีเพื่อนๆครับ
ปันป่านั้นมีบ้างไหมพี่ ให้เจมีสิทธิ์
ที่นี่นครพนมบ้านน้ำกำหาดแหกครับ
รักและพอใจเรียกว่าเมียเหมือนกัน ความสัมพันธ์และฉันยอมลุยตัว ไรว่าชั่วรักผัวชาวบ้านทนอดกลั้นอยู่อย่างทรมาน ถูกประจานเมีย
อันนี้เป็นน้ำโขงนะครับ
ก็ยังคอย
ฝั่งโน้นสปปลาว ที่นี่นิยมมาตอน หน้าแล้งหน้าร้อน ตอนนี้ยังหนาวอยู่นะฮะ <laughs> ลมเย็น
ยิ้มหวานๆไปทางคุณแม่ ยิ้มหวานๆไปทาง ได้แต่รอรอแล้วรอ นอนรอผัวเขา มันแสนทุกข์
อันนี้จับไปเรื่อยๆเข้าน้ำ ฮะ จับถ่ายไปเรื่อยๆเข้าน้ำไลฟ์สด
ผลงานเพลงฮิตติดชาติอีหลี
Midterms are coming up, and I need a way to study. Start the event with group study session.
ขอบคุณเจ๊หนิงยำแซ่บ เจ๊หนิงไปกระพริบยำแซ่บแซ่บหลายแซ่บ ความรักเราคงมาตอนลมหนาว มองเห็นทว่าสุดเลือนสีทอง อ้ายเคยให้สัญญา จะมาเกี่ยวกับน้อง ตกเดือน 12 ลงมาคอยจ้องมองเธอ หรือเขาคงแค่มีแฟนสุขสม แฟนเสียมีผัวเคียงข้าง แต่น้องต้องยืนเดียวดาย ข้างกายมีเพียงมองหา อยากรู้ใจคนเสียใจ เป็นยังบ่จำสัญญา สัญญาอยู่นะพี่นะ สัญญาอยู่นะพี่นะ เฮาคุยกันอยู่ข้างพวกคอย ไอ้สาบานคำหวานใจต้อยอารมณ์คอยขึ้นน้ำ พร้อมแต่นำหน้าเดียวเราแซวแต่ละมาไอ้แค่หา บอกว่าไปหาเงินเดือนจ้า เสร็จแล้วสิโอยคืนน้องไม่เดินซ้ำซ้อนเดียวมาแล้วน้อง เดียวของผมไอ้ก็ยังพอโคอยู่ความยาก ที่ซอยของคนลืม คิดว่าเธอเจ็บจนมีน้ำตา เขาบอกไปอยู่ในเมืองลอยหน้าลอยตา ภาษาเที่ยวบ้าน ได้คุณลืมสิน้อง สัญญาข้าวดอกคิดเป็นรอสัญญา ดอรอพาใจของลืม บอกอย่าดอรอพาใจของคืน เขามีคนอื่นที่ส่งเข้ามาให้รู้ตัว แค่ตัวเห็นนะค่อยกันยอม แค่ตัวเห็นนะค่อยกันยอมอย่ามารอรอไอ้เป็นดีไอ้น้องเที่ยวมาทั้งทีอยากบอกผู้บ่าวให้บอกเกี่ยวไปน้ำตาไหลออกตาป้อยบักอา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 ก็มาส่งแย่บักไปสีแสงอยู่ใส่ลืมหัวพอแล้วพอ สิเกี่ยวกับเรา เอ้ยน้ำตาลก่อนใส่ลมหนาวยังเจอ โอ้ยยังเจอไม่พอคุณละนอ อารมีพาพี่น้องไปเที่ยวงานแข่งเรือ
พอแล้ว พาลูกให้พ่อเศร้าลูก
ว้าว 11 คน
พบรักที่งาน
สวัสดีเพื่อนๆ 11 คนครับ เอาเหลือเจ็ดแล้ว
ก่อนหน้านั้น 16 คน
อ่ะ เด็กๆ ขึ้นแล้ว ใครจะโดดก็รีบโดดให้ 5 นาที 5 นาที
แข่งเรือบ้านน้องหอย แข่งเรือบ้านน้องหอย
โอ้นักรบรีคอนครับรีคอนรีคอน <laughs> ไปรีคอนไปเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนผ้าไป ไปถึงเวลาแล้ว ไป จะกลับแล้ว ฝั่งนั้นเป็นสปปลาวนะครับ ที่นี่คือไอ้เส้นน้ำโขงครับ อันนี้น้ำโขง ตอนนี้น้ำ ยังมีอยู่ มีเยอะอยู่ ลึกอยู่ ถ้าช่วงหน้าแล้งๆอ่ะมันจะเป็นหาดทรายเลย เป็นหาดทรายหาดหิน แต่ตอนนี้ ยังมีน้ำเรื่อยๆอยู่ ส่วนฝั่งนี้เป็นฝั่งไทยครับ ที่นี่นครพนม สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะกลับแล้วพระอาทิตย์เริ่มตกแล้ว อากาศตอนนี้เย็นๆลมเย็นตลอด
ไปเดินทางบึงพระราชา มาพบรักแรกเจอที่บึงพลา ที่ใจปีศาจแรกเจอก็แอบรักเขาเพียงบ้านหรือเล่นสักกันสองหน้า เพื่อไปวันเสาร์ที่บึงวันนั้นไม่นานนั่งจบลาไปกันเมื่อยามแดดร้อนสนุก
ฝั่งโน้นสปปลาวนะครับ อันนี้น้ำโขงนะครับ แม่น้ำโขง ที่นี่จังหวัดนครพนม ขับรถไปอีกประมาณ 15 กิโลก็จะเป็นพระธาตุพนม องค์พระธาตุพนม นะครับ อันนี้เป็นแหล่งสถานท่องเที่ยว ช่วง หน้าร้อน นะจ๊ะ อันนี้เป็นเกาะกลาง
ขอพิเศษผู้สาวเสื้อขาวคนสวยค่ะ สุดยอดมาก เจอการงานบึงพลาชัยหัวใจป้องกันจะจอ
โอเค
เจอการงานบึงพลาชัยหัวใจป้องกันจะจอ
เดี๋ยวลงไลฟ์กันนะครับ
เสียรักเจ้าพี่หอกนางตีบ่ยับแท้แท้พ่อแม่ดาวติ๊กไม่เจ้าแท้